แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคนดูนะครับผมมาอุ้ยมีคูณร้อย แต่ละรอบคูณจะไม่เหมือนกันหรออ๋อจะสลับไปเรื่อยๆนะครับผมมาดู โอเค สามพัน very good นะครับผมมาดู มาดิมาคนดู มาดิมาคนดู ตัวคูณจะสลับไปเรื่อยๆพันห้าเลยครับผมมาดู อันนี้เบ็ดสามร้อยนะครับผมก็เรียกว่าวัดใจนะครับผมดูทุนเยอะนะฮะ ได้ไม่ได้มาดูกันนะครับผมมาอีกแล้วสามพันคนดูได้เล่นอยู่คนดูนะฮะ โอ้ยถ้าเข้าคูณร้อยนี่ผมบอกเลยโคตรสวยนะ โอ้โห เอาแล้วเนี่ยฮะรับโชคฟรีเกมมาอีกเนี่ยฮะ น่าจะได้รอบเดียวปะอุ้ย เอาว่ะคนดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะคนดูนะครับผม อ่าวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมห่วงมหัศจรรย์เฮ้ยไม่ใช่ห่วงมหาสมหวังนั่นเองไม่ใช่มหัศจรรย์คนดูโอ้โหสภาพนะครับผม <laughs> ก็เกมนี้อยู่ค่าย AMB นะครับผมคนดูนะฮะก็ มาดูนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมวันนี้ก็ อ่าวันนี้ก็เล่นครั้งแรกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะคนดูนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็น เช่นไรนะครับผมคนดูนะฮะก็ไปลุยกันเลย let's go นะครับผมคนดู สักเป็นสามร้อยแล้วกัน เพิ่มห่วงกันไปนะครับผมดูนะฮะ ออโต้ไปเลยละกันนะครับผมมาดูมายาวๆดูยาวๆนะก็ดูนะฮะ มาดิรับโชคเลยนะครับผมเริ่ม นะฮะโบนัสเกมนะครับผม เอาโอเคนะครับผมเกมนี้ก็เล่นครั้งแรกจริงๆนะครับคนดูนะฮะพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมดูมาพันห้าครับผม สวยเล่นเบ็ดสามร้อยวัดใจนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมดู โอ้ยสามพันสามเลยเหรอสวยจัด มาอีกสามพันโอ้โหคนดูมารัวๆเลยนะครับผมมาดู เวอร์โอ้ยโคตรสวยคนดูโอ้ ของจริงท่านผู้ชม เอาแล้วนะครับผม เอาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมโอ้โหโคตรสวยโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผม โอ้ยเข้าสามห่วงเลย โอ้ยโคตรสวยคนดู เริ่มมานะฮะ มายังไงนะครับผมโอ้โหรับโชคนะครับผมฟรีเกมมาอีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะ มาดูว่าจะได้หรือโอ้โหฟรีเกมรอบเดียวหรอ โอ้โหสภาพนะครับผมท่านผู้ชม แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะคนดูนะครับผมมาอุ้ยมีคูณร้อย แต่ละรอบคูณจะไม่เหมือนกันหรออ๋อจะสลับไปเรื่อยๆนะครับผมมาดู โอเค สามพัน very good นะครับผมมาดู มาดิมาคนดู มาดิมาคนดู ตัวคูณจะสลับไปเรื่อยๆ พันห้า นะครับผมมาดู อันนี้เบ็ดสามร้อยนะครับผมเขาเรียกว่าวัดใจนะครับผมดูทุนเยอะนะฮะ ได้ไม่ได้มาดูกันนะครับผมมาอีกแล้วสามพันก็ดูได้เล่นอยู่คนดูนะฮะ โอ้ยถ้าเข้าคูณร้อยนี่ผมบอกเลยโคตรสวยนะ โอ้โห เอาแล้วเนี่ยฮะรับโชคฟรีเกมมาอีกเนี่ยฮะ น่าจะได้รอบเดียวปะอุ้ย เอาว่ะคนดู แจ๋ว แจ๋วเพื่อนแจ๋ว แต่กำไรไม่มีนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นคร่าวๆดูแล้วกันนะครับผมดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ เอาละนะฮะแต่ผมไม่แนะนำนะคนดูเล่นเบ็ดสามร้อยเหมือนผมเนี่ยเออ โอ้โห โคตรแจ๋ว โคตรแจ๋วท่านผู้ชม เอาละนะฮะเดี๋ยวห้าพันห้าแล้วจะแจ๋วแค่ไหนนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิพันห้านะครับผมดูเยอะไป สวยนี่ครับผมสี่พันห้าครับดอกนี้คนดู โอ้โหพีคจัด เอา เข้าอีก สามพันหกสิบ บาทแล้วนะครับผมมาดูแล้วฟรีเกมมาอีก ยังสวยท่านผู้ชม เอาละมาอีกพันห้านะครับผม เอา มาอีก สามพัน นะครับผมมาดูนะฮะ ยังสวยนะครับผมตอนนี้ก็ลดเบ็ดไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ดูท่าแล้วน่าจะดูดนะฮะ <laughs> กำไรมา ห้าพัน แล้วก็ลดเบ็ดดีครับผมรออะไรนะฮะท่านผู้ชมโอ้ยหวานเจี๊ยบที่คนดู มาเรื่อยๆเลยเนี่ยครับผมดูโบ๊ะบ้าไปอีกครับผม มาชิวๆนี่ครับผมมาดูวันนี้ กำไรมาอีกแล้วว่า ห้าพัน ทีแรกก็จะหมดแล้วนะเหลือ สี่พัน พลิกมาได้สองตานะครับผม โยนไป โอ้โห ไม่เข้าคูณร้อยวะ โอเคสองร้อยห้าสิบ เอาสวยดิคนดู ชิวๆไปนะฮะดูแบบชิวๆนะครับผม โยนไปเรื่อยๆนะครับผมดูนะฮะ โอเค สองพันห้าร้อย เลยคนดูช็อตนี้คูณห้าสิบโอ้โห very good นะครับผมดูอย่างสวย โอ้โหโคตรเอากำไรไป เจ็ดพัน แล้วอะตอนเนี้ย โอ้โห โอเคนะครับผมอีกห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมก็โอเครักกันนะครับผมวันนี้กำไร เจ็ดพันเจ็ดร้อย เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะเล่นครั้งแรกนะฮะก็จะอาจ ก็แบบอาจจะงงๆนะครับผมดูนะฮะก็ต้องขออภัยกันด้วยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีต่อ อี พี ต่อไปละกันสำหรับเกมนี้เนี่ยฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมดูสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.